สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาทุกท่านครับเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้ ส่งอีกหนึ่งขุนพลนะครับ นี่คือหลิ่วตันนะครับ หลิ่วตันสีสวยนกสวยครับ สีเข้ม มาร์กดีนะครับ อย่างที่ได้ยินเสียงคลิปแต่ว่าพอดียังไม่ได้แชร์เลยนะครับเพิ่งโพสต์ลงเฟซแล้วก็ยังไม่แชร์แล้วก็ยังไม่ลง YouTube ถูกปิดไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวยังไงจะเดินทาง ไปอยู่ที่นครปฐมนะครับ ใครที่ติดตามอยู่ยังไงก็ รอดูนะครับว่าต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ ตัวนี้ต้องขออภัยหลายๆท่านที่สั่งไว้ด้วยที่ติดตามด้วยนะครับ ว่าไม่ทันจริงๆ พอดีพี่เขาที่ติดตามอยู่เขา โทรเข้ามาพอดีเป็นจังหวะที่ได้ดูได้ฟังได้เห็น ไลฟ์สดเลยนะครับ ก็ดูแบบวิดีโอคอลก็ จบๆกันไปแล้วก็หลายท่านที่ตามอยู่ก็ไม่ทันนะครับ ของดีๆมีอยู่จริงนะครับ เราก็การันตีให้อันไหนที่ผ่านก็บอกว่าผ่านอันไหนที่ ทำให้พี่น้องได้สบายใจก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่เราก็ดีใจเหมือนกันนะครับ ก็พยายามรักษาเครดิตตรงนี้ไว้นะครับ ถ้าไม่ดีถ้าไม่ชัดเจนจริงๆก็ เอาเป็นว่าเราไม่ผ่านแล้วกัน เหมือนกับวันนี้เช็คนกต่อไปตัวหนึ่งนะครับ เอามาตั้งแต่เช้านะครับ ถือว่าไม่ผ่านเดี๋ยวไงจะลงคลิปให้ดูนะครับ นกอีกนกตัวหนึ่งสวยฮะแต่ว่า ไม่ผ่าน ไม่ขันไม่อะไรเลย นะครับ ก็ถือว่าส่งให้พี่น้องไป ก็จะเป็นดราม่าเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวก็จะมีปัญหากัน เอาที่ชัดเจนดีกว่านะครับ หลายคนที่สั่งไว้อยู่ก็ยังไงก็ รอติดตามนะครับ กดติดตามไว้ทาง Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับ ที่ช่องแพะพารวยนะครับ ติดตามไว้ นะแล้วก็ใครที่สนใจเรื่องเศร้าต่อนะครับ 8 เมตร 10 เมตร 12 เมตร มีครบนะครับ ใครที่กำลังหาอยู่ก็ทักเข้ามาแล้วกันนะครับ ตอนนี้นกป่าอยู่รอบบ้านเลยนะครับ ทั้งอยู่ในป่าและบนหลังคาบ้านครับตอนนี้